ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ว่ายังไงนะ มีดเชือดสุกรอะไรกัน หนิวเชาโพล่งขึ้นถามถึงแม้เขาจะไม่ใช่หมูแต่ในสายตาของเขาการเชือดหมูนั้นไม่ได้ต่างกับการเชือดวัวสักเท่าใดนัก เจ้าได้ยินไม่ผิดหรอกข้าบอกว่ากาลเวลาเป็นดั่งมีดเชือดสุกร55หญิงชราหัวเราะน้องชายคนนี้ดูหล่อเหลาและอ่อนเยาว์ทีเดียวแต่อีกไม่นานเขาก็จะแก่ชราเหมือนกับพวกเราทักษะรักษารูปโฉมในพิภพสวรรค์ไทชูนั้นเป็นแค่เรื่องเล่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายล้วนต้องแก่ชราลงตามกาลเวลาเพราะนี่คือสัจธรรม เฉินเซี่ยงไม่คิดอย่างนั้นเขากล่าวขึ้นว่าอย่างไรแล้วมันย่อมมีหนทาง ผู้ฝึกตนอย่างเราๆที่หมั่นเพียรฝึกฝนบ่มเพาะก็ล้วนถือเป็นการต่อต้านกฎเกณฑ์พิภพสวรรค์อยู่แล้วไม่ใช่หรือ ถ้าหากผู้ฝึกตนปล่อยไปตามกระแสธรรมชาติแล้วจะบ่มเพาะฝึกฝนกันไปเพื่ออะไร หญิงชราไม่ได้โต้แย้งนางยิ้มขึ้นพร้อมแนะนำตัวข้าเป็นผู้ดูแลตำหนักโอสถสำนักไทชูประจำเมืองเทพพฤกษ์พอพวกเจ้าเรียกข้าว่ายายอันก็พอแล้วเจ้ากระทิงน้อยเจ้าต้องการขายเขาของตัวเองใช่หรือไม่ กระทิงน้อย ท่านยายอันข้าเป็นกระทิงตัวใหญ่ที่สำคัญข้าเป็นอาจารย์ของเด็กคนนี้หนิวเชากล่าวด้วยน้ำเสียงห้าวต่ำเจ้ากระทิงน้อยปีนี้เจ้าอายุเท่าไหร่แล้ว ในการซื้อขายเขากระทิงพวกเราจะประเมินราคาตามอายุของกระทิงตัวนั้นๆทีนี้เจ้าคิดว่าจะโกหกได้หรือ ยายอันยิ้มกริ่ม ค่ะ ปีนี้ข้าอายุ16ปีแล้ว แต่นั่นคงไม่เกี่ยวอะไรกับการที่ข้ารับมนุษย์เป็นลูกศิษย์นอกจากนี้ข้ายังจะขายเขาคู่งาม เพื่อหาซื้อเม็ดยาส่งเสริมการฝึกฝนของเขาหนิวเชากลั้นใจสารภาพออกมาดังๆ เฉินเซี่ยงถึงกับเลิกคิ้วด้วยความฉงนตลอดมาเขาหลงคิดไปว่าหนิวเชาเป็นกระทิงเฒ่าอายุหลายร้อยปีแต่ปรากฏว่าหนิวเชาเป็นกระทิงหนุ่มเสียอย่างนั้น ยายอันปล่อยเสียงหัวเราะออกมาดังๆฮ่าฮ่าเจ้ากระทิงน้อยข้าต้องยอมรับว่าเจ้าเก่งกาจมากที่สามารถเป็นอาจารย์ของผู้หลงเหลือจากยุคโบราณได้เช่นนี้ฮ่าฮ่าจริงๆแล้วผู้หลงเหลือจากยุคโบราณมีอายุหลายพันปีทั้งที่ยังเด็ก เป็นอย่างที่ยายอันพูดจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเฉินเซี่ยงปัจจุบันเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองมีอายุเท่าใดแล้วเนื่องจากเขาเดินทางข้ามมิติเวลาหลายครั้งอีกทั้งยังเคยถูกจองจำในผนึกประทับเป็นเวลานานแสนนาน เรื่องราวเหล่านั้นทำให้เขาเลิกสนใจที่จะนับอายุเพราะมันแทบไม่มีความหมายอะไรหนิวเชากล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่าครูบาอาจารย์คือผู้สอนสั่งชี้นำหนทางแม้เขาจะมีอายุมากแล้วแต่ข้าก็สามารถชี้นำแนวทางบ่มเพาะฝึกฝนแก่เขาได้ ดังนั้นมันย่อมเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะบูชาข้าเป็นอาจารย์ของเขา จะเห็นได้ว่าหนิวเชากังวลว่าเฉินเซี่ยงจะเลิกนับถือเขาเป็นท่านอาจารย์ท้ายที่สุดเขาก็เป็นเพียงกระทิงหนุ่มอายุ10 กว่าปีเท่านั้น ยายอันส่ายหัวและยิ้มเอาเถอะข้าเชื่อว่าเจ้าจะเป็นอาจารย์ที่ดีของเขาทีนี้มาคุยเรื่องธุรกิจกันต่อเจ้ากระทิงน้อยเจ้าต้องการขายเขาวัวอย่างไร หยุดเรียกข้าว่ากระทิงน้อยได้แล้วข้ารู้ว่าท่านต้องการกดราคาก็เลยเรียกแบบนั้นอย่าคิดว่าข้าไม่รู้เท่าทันอุบายนี้ หนิวเชากล่าวเสียงแค่นๆหากท่านมีความจริงใจในการซื้อขายก็เสนอราคามาก่อนเลย อันที่จริงหนิวเชาไม่รู้ถึงมูลค่าเขาของตนอย่างแน่ชัดซึ่งเขาตั้งใจรอฟังราคาเสนอจากยายอันและจะเรียกราคาเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย ค่ารับซื้อเขาข้างละ100,000ผลึกดารา ยายอันกล่าว ข้าต้องการขายเขาทั้งคู่ในราคา 250,000 ผลึกดาราท่านคิดว่าอย่างไร หนิวเชากล่าว ตกลง ยายอันตอบรับทันที ช้าก่อน เฉินเซี่ยงแทรกขึ้นท่านยายอัน จริงๆแล้ว หนิวเชาหันมากระซิบว่าเด็กผีเจ้าไม่ต้องเสียดายมันหรอกยังไงซะเขาของข้าก็งอกใหม่ ท่านยายอันแท้จริงแล้วข้าเป็นนักปรุงยาจากยุคโบราณข้ามาที่นี่โดยหวังจะได้ทดสอบดูว่าทักษะปรุงยาของข้ายังสามารถใช้การได้ในยุคสมัยนี้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวอาจารย์ของข้าไม่คิดว่าทักษะปรุงยาของข้ามีประโยชน์เขาก็เลยคิดจะตัดเขา ขายเพื่อหาเงินมาซื้อเม็ดยาส่งเสริมข้าแต่ข้าคิดว่าเขาไม่ควรต้องทำเช่นนั้น ดวงตาของยายอันฉายแววประทับใจนางกล่าวยิ้มยิ้มว่าข้าดูไม่ออกเลยนะเนี่ยว่าเจ้าเป็นนักปรุงยาจากยุคโบราณบอกตามตรงว่าข้ามีโอกาสได้พบเจอผู้หลงเหลือจากยุคโบราณและผู้ฝึกฝนวิธีปรุงยามาไม่น้อยแต่เจ้าดูไม่เหมือนทั้งสองอย่างเลยจริงๆขอข้าทดลองปรุงยาได้ไหม ต่อให้ใช้สมุนไพรระดับต่ำสุดปรุงยาข้าก็ยินดี เฉินเซี่ยงถาม ขอข้าดูพลังเพลิงของเจ้าก่อนเจ้ายังไม่ได้บ่มเพาะมุกไทชูที่สมบูรณ์มันเป็นไปได้ว่าพลังเพลิงของเจ้าอาจไม่แข็งแกร่งพอ ยายอันกล่าว เฉินเซี่ยงบ่มเพาะทักษะพลังเพลิงที่ทรงพลังมาอย่างมากมายและเขาเคยทดลองปลดปล่อยพลังเพลิงในพิภพสวรรค์ไทชูแล้วแต่ตอนนี้เขาไม่รู้ว่ามันสามารถใช้เผากลั่นสมุนไพรของพิภพสวรรค์ไทชูหรือไม่ เขากางฝ่ามือออกพร้อมขับเคลื่อนพลังเทพในร่างกายครั้นจึงควบแน่นเปลวเพลิงขึ้นที่ฝ่ามือ เฉินเซี่ยงคิดว่าเปลวเพลิงที่ควบแน่นนั้นแข็งแกร่งมากแต่ทว่าหนิวชาวทางด้านข้างกลับส่ายหัวพลางถอนหายใจเจ้าลูกศิษย์ลมตดของลูกวัวเพิ่งคลอดยังจุดไฟได้แรงกว่าพลังเพลิงของเจ้าซะอีก ยายอันอดไม่ได้ที่จะยิ้มเจ้ากระทิงน้อยพูดถูกเปลวเพลิงของเจ้าอ่อนแอเกินไปมันไม่สามารถเผากลั่นสมุนไพรระดับต่ำสุดได้ เฉินเซี่ยงตกใจกับคำพูดของยายอันอย่างมากโดยไม่นึกฝันมาก่อนว่าพลังเพลิงของตนจะถูกดูแคลนเช่นนี้ ในทางกลับกันมันยังแสดงให้เห็นว่าสมุนไพรของพิภพสวรรค์ไทชูมีความแข็งแกร่งกว่าสมุนไพรในยุคสมัยก่อน เฉินเซี่ยงครุ่นคิดบางอย่างอยู่ครู่ก็กล่าวขึ้นว่าพลังวิญญาณของข้าไม่ได้อ่อนแอบางทีข้าอาจจะใช้พลังวิญญาณควบคุมเปลวเพลิงภายนอกเพื่อเผากลั่นสมุนไพรได้ ควบคุมเปลวเพลิงภายนอกเผากลั่นสมุนไพร ยายอันพลันขมวดคิ้วข้าไม่เคยได้ยินวิธีการแบบนี้มาก่อนเปลวเพลิงภายนอกที่เจ้าพูดถึงเป็นเช่นไรหรือ ข้ากำลังพูดถึงเปลวเพลิงที่ก่อเกิดจากธรรมชาติมันควรจะมีพลังเพลิงจากธรรมชาติที่มีคุณสมบัติเพียงพอต่อการเผาไหม้สมุนไพร เฉินเซี่ยงกล่าวไม่ว่าจะเป็นพิภพสวรรค์ยุคใดมันก็ล้วนมีเปลวเพลิงที่แข็งแกร่งก่อเกิดในธรรมชาติ ในเมืองเทพพฤษภมีเปลวไฟลุกโชนจากใต้ผืนดินหลายๆคนเรียกมันว่าเพลิงปฐพีนิยมใช้ในการกลั่นหลอมแต่ไม่เหมาะสำหรับการเผากลั่นสมุนไพรหนิวเชากล่าวขึ้น ยายอันพยักหน้าเพลิงปฐพีไม่เหมาะกับการเผากลั่นสมุนไพรจริงๆเนื่องจากมันมีความรุนแรงเกินไป อีกทั้งยังมีสิ่งเจือปนอยู่ในเปลวเพลิงเป็นจำนวนมากสามารถปนเปื้อนพลังสมุนไพรได้ง่ายๆข้าต้องการทดลองใช้มัน เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างมุ่งมั่นท่านยายอันข้ารู้ว่าตำหนักโอสถของท่านกำลังขาดแคลนนักปรุงยาหากมีโอกาสได้รับนักปรุงยาเพิ่มท่านก็คงไม่ปฏิเสธมันใช่หรือไม่ ดีข้าจะให้เจ้าทดลองข้าเองก็ต้องการเห็นความแตกต่างระหว่างนักปรุงยาแห่งพิภพสวรรค์ไทชูและนักปรุงยายุคโบราณ ยายอันกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าจะจัดหาวัตถุดิบให้และเจ้ามีโอกาสล้มเหลวได้3 ครั้ง ขอบคุณท่านยายสำหรับโอกาส เฉินเซี่ยงกล่าวจริงสิท่านยายอันหากนักปรุงยาจากยุคโบราณสามารถใช้ทักษะดั้งเดิมกลั่นปรุงยาท่านคิดว่าจะแข่งขันกับนักปรุงยายุคปัจจุบันได้หรือไม่ มันแข่งขันกันไม่ได้หรอก นักปรุงยายุคปัจจุบันฝึกฝนทักษะปรุงยาแห่งภพควบไทชูส่วนทักษะปรุงยาจากยุคโบราณล้าหลังไปแล้ว ยายอันกล่าว ยายอันเป็นผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาแห่งพิภพสวรรค์ไทชูในสายตาของนางมองว่าหากทักษะปรุงยายุคโบราณทรงพลังจริงๆมันจะต้องถูกกดพลังของพิภพสวรรค์ไทชูยับยั้งเอาไว้หนิวเชายืนฟังเฉินเซี่ยงสนทนากับยายอันโดยไม่คิดพูดแทรกหรือออกความเห็นใดๆในสายตาของเขานั้นมองว่าการที่ยายอันยินดีให้เฉินเซี่ยงทดลองกลั่นปรุงยาก็เป็นเพราะนางมีความอยากรู้เห็นในทักษะปรุงยาของผู้หลงเหลือจากยุคโบราณ ถึงแม้พลังเพลิงของเฉินเซี่ยงไม่มีความรุนแรงมากพอ แต่ยายอันยังอยากจะเห็นวิธีการและทักษะปรุงยาของเฉินเซี่ยง ยายอันเชิญเฉินเซี่ยงและหนิวเชาไปที่ห้องปรุงยาระหว่างที่เดินไปนั้นเฉินเซี่ยงเกิดความสงสัยว่านักปรุงยายุคปัจจุบันอาจจะไม่ได้มีการติดต่อกับนักปรุงยาจากยุคก่อนอย่างไรนักเป็นผลให้ยายอันค่อนข้างสนใจในตัวเขาเป็นพิเศษ ท่านยายอันท่านเคยพบนักปรุงยาจากยุคโบราณมาก่อนหรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม เจ้าเป็นนักปรุงยาจากยุคโบราณคนแรกที่ข้าได้พบ อย่างไรก็ตามสำนักไทชูเขตอื่นได้มีการติดต่อกับนักปรุงยาโบราณแล้วและหากเปรียบเทียบทักษะปรุงยาทักษะของคนพวกนั้นก็ล้าหลังพวกเรามาก โดยที่หลายๆคนต้องล้มเหลวในการปรุงยา ยายอันกล่าวคนรู้จักของข้าที่เคยได้พบนักปรุงยาโบราณส่วนใหญ่มักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทักษะปรุงยาโบราณไม่ค่อยจะดีนัก ท่านยายอันการสาธิตปรุงยาครั้งนี้อาจล้มเหลวท่านคิดดีแล้วหรือที่จะให้ลูกศิษย์ของข้าทดลองกลั่นปรุงยา หนิวเชาถาม เรื่องนั้นไม่ถือเป็นผลเสียความจริงแล้วพวกเราได้พบนักปรุงยาโบราณน้อยมาก ซึ่งข้ากำลังต้องการทำวิจัยเกี่ยวกับนักปรุงยาโบราณรวมถึงศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มากขึ้น ยายอันยิ้มอย่างผ่อนคลาย ท่านยายอันข้าต้องขอบอกไว้ก่อนว่าหากทักษะปรุงยาของข้าใช้ได้ผลกับสมุนไพรแห่งพิภพสวรรค์ไทชูข้าจะไม่ให้ข้อมูลท่านทำบันทึกวิจัยเพราะทักษะปรุงยาของข้าเป็นทักษะลับมันจะเผยแพร่สู่โลกกว้างไม่ได้ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มที่สำคัญหากท่านมีความคิดที่จะเกลี้ยกล่อมข้าภายหลังท่านจะต้องผิดหวังอย่างแน่นอน หญิงชรายิ้มและโคลงศีรษะเบาๆผู้อาวุโสท่านมีชื่อว่าอะไรหรือ ยามนี้ยายอันรู้ว่าเฉินเซี่ยงมีอายุมากกว่าตนนับร้อยร้อยเท่าก็เลยคิดว่าตนเองควรปฏิบัติต่อเฉินเซี่ยงอย่างให้เกียรติ ชื่อของข้าคือเฉินเซี่ยงท่านเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนหรือไม่ ชิงซิงจักรพรรดิดินดาราอยู่เบื้องหลังสถานฝึกฝนสำนักไทชูดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงอยากรู้ว่าชิงซิงแพร่กระจายเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขาหรือไม่อย่างไร ยายอันไม่ได้มีการตอบสนองทางสีหน้าหลังจากได้ยินคำถามของเฉินเซี่ยงซึ่งทำให้เขาค่อนข้างผิดหวังเพราะดูเหมือนชื่อเสียงของเขาไม่ได้ถูกพูดถึงเลย ในอดีตเขาเคยเป็นศัตรูตัวฉกาจของเทวสวรรค์วิหารกาลเวลารวมทั้งกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาว ดังนั้นเขาจึงคาดหวังว่าชื่อเสียงของตนจะต้องถูกพูดถึงไม่มากก็น้อย อาวุโสเฉินปัจจุบันท่านมีอายุเท่าไหร่แล้ว ยายอันกล่าวถามพิภพสวรรค์ไทชูก่อกำเนิดมาเกือบจะ 20,000 ปีแล้วดังนั้นท่านควรมีอายุไม่ต่ำกว่า 20,000 ปีใช่หรือไม่ บอกตามตรงว่าข้าเลิกนับอายุตัวเองมานานแล้วเป็นเพราะข้ามักเก็บตัวฝึกฝนด้วยการผกผันเวลาอีกทั้งยังเดินทางข้ามมิติเวลาหลายครั้งและที่สำคัญข้าเคยกลุ่มศัตรูผนึกเป็นเวลา 100,000 ปี เฉินเซี่ยงกล่าว ว่า เจ้าลูกศิษย์เจ้าเคยถูกผนึกเป็นเวลา 100,000 ปีงั้นหรือ แล้วเจ้ามีชีวิตอยู่มาถึงปัจจุบันได้ยังไง หนิวเชาโพล่งถามอย่างตกใจ ทางด้านยายอันก็ประหลาดใจไม่แพ้กัน นางมองเฉินเซี่ยงด้วยสายตาไม่เชื่อเล็กน้อยผู้หลงเหลือจากยุคโบราณที่พวกเราเคยพบส่วนมากมีอายุไม่กี่หมื่นปีแต่ท่านหากท่านถูกผนึกมานับแสนปีมันย่อมหมายความว่าท่านแก่กว่าคนพวกนั้นมากโข เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้าข้าใช้ชีวิตผ่านมาหลายยุคสมัยแล้วแต่เพราะข้าดูอ่อนเยาว์หลายๆคนจึงคิดว่าข้าเป็นแค่เด็กหนุ่มทั่วไป หนิวเชาแค่นเสียงแทรกขึ้นทันทีว่าเด็กผีข้าคิดว่าเจ้ากำลังคุยโวซะมากกว่ามันจะมีคนอยู่ในนานนับแสนปีได้อย่างไร ถ้าเจ้าเป็นแบบนั้นจริงแล้วไม่เหนื่อยหน่ายกับการมีชีวิตบ้างหรือ เฉินเซี่ยงยิ้มกริ่มแต่ไม่พูดอะไรปัจจุบันเขารู้แล้วว่าหนิวเชาเป็นกระทิงหนุ่มอายุ16ปีย่อมไม่อาจจินตนาการถึงเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่เขาเคยประสบมาในหลายๆเหตุการณ์ อาวุโสเฉินท่านช่วยบอกเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกันเทียนกู่ได้ไหม ข้าสนใจประวัติศาสตร์ของโลกันเทียนกู่นี้มาก ยายอันกล่าวถามอย่างสุภาพ ประวัติศาสตร์ของโลกันเทียนกู่เป็นเรื่องราวที่ยาวเหยียดข้าเกรงว่าจะไม่สามารถบอกเล่าได้ทั้งหมดเพราะกว่าที่ข้าจะเข้าสู่โลกันเทียนกู่มันก็เป็นยุคปลายแล้วเฉินเซี่ยงกล่าว ยายอันมีความเป็นนักวิชาการประวัติศาสตร์เมื่อได้ยินถ้อยคำของเฉินเซี่ยงนางก็เกิดความอยากรู้เห็นมากยิ่งขึ้นอาวุโสเฉินท่านมาจากภายนอกโลกันเทียนกู่อย่างนั้นหรือ มันเป็นสถานที่ใดกัน เฉินเซี่ยงพยักหน้าและกล่าวว่าสถานที่นั้นเรียกว่าวัฏจักรท้าพิภพในยุคสมัยนั้นมิติเวลาต่างๆเต็มไปด้วยความวุ่นวายสับสนซึ่งปัจจุบันวัฏจักรท้าพิภพก็ยังคงตั้งอยู่แต่มันอาจซ่อนอยู่ในพิภพสวรรค์ไทชู่โดยเป็นรูปแบบอื่น ยายอันไม่เคยได้ยินเรื่องราวทำนองนี้มาก่อนเพราะผู้หลงเหลือจากยุคโบราณที่ได้ติดต่อกับสำนักไทชูส่วนใหญ่ถือกำเนิดในโลกันเทียนกู่นั่นเองหนิวเชาจดจำได้ว่าเฉินเซี่ยงเคยพูดถึงวัฏจักรท้าพิภพมาก่อนแต่เขาไม่ได้เชื่อถืออะไรโดยคิดแค่ว่าเฉินเซี่ยงกำลังคุยโม้ อาวุโสเฉินตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วว่าท่านจะประสบความสำเร็จในการปรุงยาหรือไม่เพราะข้าขอเชิญท่านเข้าพักที่ตำหนักโอสถในฐานะแขกผู้มีเกียรติ ยายอันยิ้มอย่างจริงใจยามนี้นางหวังว่าจะได้รับฟังประสบการณ์ของเฉินเซี่ยงรวมถึงความเป็นไปของโลกันเทียนกู่ในครั้งอดีต ขอบคุณท่านยายอันที่มีน้ำใจ เฉินเซี่ยงกล่าวขอบคุณอย่างสุภาพหนิวเชาถึงกับนิ่งงันไปครู่เขาไม่นึกเลยว่าการคุยโม้ของเฉินเซี่ยงจะสร้างประโยชน์ให้พวกเขาได้เช่นนี้ เฉินเซี่ยงพูดคุยกับยายอันไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงห้องปรุงยา อาวุโสเฉินข้าสั่งให้คนไปนำเพลิงปฐพีมาแล้วระหว่างนี้ท่านสามารถทำการตรวจสอบและทำความคุ้นเคยกับเตาปรุงยาได้ ยายอันกล่าวพร้อมผายมือไปยังเตาปรุงยาที่ตั้งอยู่กลางห้องปรุงยาหนิวเชาเบิกตากว้างท่านยายอันเตาปรุงยาตัวนี้คงจะแพงมากใช่ไหม มันเป็นอุปกรณ์ระดับราชันใช่หรือไม่ หญิงชราหัวเราะขึ้นตอบเตาปรุงยาตัวนี้ไม่ใช่ระดับราชันมันเป็นอุปกรณ์ระดับสูงเท่านั้น เฉินเซี่ยงมองดูเตาปรุงยาตัวนั้นก็คิดว่ามันค่อนข้างดี แต่ยังด้อยกว่าเตาเทพท้าพิภพของเขา ครั้งที่ตระเวนไปตามย่านค้าขายของเมืองเทพพฤษภหนิวเชาเคยอธิบายกับเฉินเซี่ยงว่าอุปกรณ์หรือสิ่งประดิษฐ์ทั่วไปจะถูกแบ่งออกเป็น3ระดับนั่นคือระดับต่ำกลาง สูง สำหรับอุปกรณ์ที่มีความพิเศษจะเป็นระดับที่สูงกว่านั้นซึ่งจะแบ่งระดับเป็นอุปกรณ์ราชันอุปกรณ์จักรพรรดิและอุปกรณ์สวรรค์ ยามนี้เฉินเซี่ยงได้รู้แล้วว่าอุปกรณ์ระดับสูงของพิภพสวรรค์ไทชูนั้นยังมีคุณภาพต่ำกว่าอุปกรณ์เทพของเขา เขาคิดว่ากระจกเทพ6วิถีจะมีระดับไม่ต่ำกว่าอุปกรณ์จักรพรรดิและเตาเทพท้าพิภพก็ควรเป็นกรณีเดียวกัน ข้าใช้เตาปรุงยาของตัวเองได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้น เจ้าลูกศิษย์เตาปรุงยาของเจ้าจะเทียบกับเตาปรุงยาของตำหนักโอสถได้หรือ นี่เป็นอุปกรณ์ระดับสูงของสำนักไทชูนเวลชานมันอยู่ต่ำกว่าอุปกรณ์ราชันเพียงขั้นเดียวเท่านั้น หนิวเชากล่าว ท่านสามารถใช้เตาปรุงยาของตัวเองได้ตามต้องการ ยายอันกล่าวด้วยรอยยิ้มนักปรุงยาใช้เตาปรุงยาของตนเองได้ดีที่สุด เฉินเซี่ยงนำเตาเทพท้าพิภพออกมาตั้งบนพื้นแม้จะมีพื้นผิวเป็นสีทองอ่อนๆแต่เมื่อเทียบกับลักษณะภายนอกของเตาปรุงยาสำนักไทชูมันก็ทำให้เตาเทพท้าพิภพดูพื้นๆไม่โดดเด่น หนิวเชาและยายอันไม่ได้ค้นพบความพิเศษของเตาเทพท้าพิภพแต่กระนั้นยายอันยังค่อนข้างสนใจเกี่ยวกับโครงสร้างภายในของเตาปรุงยายุคโบราณสำหรับนางแล้วมันเป็นอุปกรณ์ที่ดูมีมนต์ขลังต่อให้ใช้งานได้ไม่ดีนักแต่มันก็คู่ควรต่อการเก็บรักษาไว้เป็นอนุสรณ์จากยุคโบราณ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ